นี่ค่ะวันนี้มารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นตัว dyson airstrait นะคะ เราได้มาแล้วเป็นสีชมพู เขาเอาเข้ามาขายในไทยแล้วนะคะ เราเพิ่งไป F มาเมื่อวานเลยนี่อะแดปเตอร์ใหญ่จริงอะแดปเตอร์เขาบอกว่ามีป้องกันเรื่องไฟไม่แน่ใจว่าไฟช็อตหรือไฟดูดนะคะ คือตัวนี้มันแบบว่าเอาไว้ใช้ตอนผมเปียกใช่ไหมคะ เขาก็เลยมีอะแดปเตอร์อันใหญ่เนี่ยมาเพื่อป้องกันเรื่องน้ำอะค่ะ ให้ปลอดภัยกับเรามากขึ้นนะคะ เราเคยรีวิวไปแบบว่าเราไปรีวิวที่ช็อปอะค่ะ แล้วก็เอาลง TikTok นี่แหละ แล้วมีคนดูเยอะมาก แต่ตอนนั้นก็ยังไม่แบบไม่มีตังค์ซื้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากได้สีชมพูนะคะ แต่ตอนที่เรารีวิวตอนนั้นอะสีชมพูมีขายที่เกาหลีอย่างเดียว แล้วอยู่ๆเขาก็เข้าไทยมาแล้วนะคะ เราก็เลยได้มาจากช็อปไทยประกันไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้คือเส้นผมเราที่หลายๆ คนบอกว่ามันแห้งเสีย ก็คือผมเสียจริง แต่ว่ามันฟูอยู่แล้วด้วยนะคะ พื้นฐานเราเป็นคนผมฟูนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราสระผมแล้วแล้วผมเปียก คือถ้าไดแบบไดแบบปกติจริงๆอะค่ะ มันจะฟูออกมาแต่นี้เราจะมาใช้อันนี้ให้ดูนะคะ ตื่นเต้นมากเลย อันนี้จะเป็นกดเปิดเครื่องนะคะ เขาจะมีการทำความสะอาดแบบเขาเรียกว่าอะไรตอนเปิดเครื่องเราจะทำความสะอาดแล้วก็ใช้งานได้เลย เราจะเป่าแห้งก่อนนะคะ ให้ตรงโคนมันแบบว่าแห้งมากขึ้น ลมปกติของเขาก็แรงนะคะ ไอ้ตรงที่เป็นแบบว่าเป็นลมที่ให้เป่าก็แรงเหมือนกันดูได้เลยดู เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ นี่คือผมที่ยังไม่ทันใดเสร็จก็ฟูแล้ว เดี๋ยวจะมาใช้เครื่องให้ดูนะว่ามันหนีบตรงได้จริงไหม ก่อนหน้านี้ที่เราเคยลงไปอ่ะ บางคนก็อาจจะมองว่า เอ้ยมันเอาลงได้ไม่จริง เราจะบอกว่าเราขอเถียงนะคะ ว่าเขาเอาลงได้จริง แต่คลิปนั้นเราหนีบไปน้อย เริ่มเลย จะใช้เป็น ตัวนี้นะคะ จะเป็นโหมดเปียกแห้ง เอาไว้หนีบนี่แหละ เราจะใช้ไฟ140นะคะ เอาเริ่มเลยนะ
Neon lights fade up and play. Rising electric flashy bliss. Fashion fever in the place. Heels on fire, strike the beat. Rhythmic hearts skip a beat. Sequins, diamonds flashing bright. Dressed to kill in disco light. Strike a pose and feel the bass. Rebel rules this flashy place. Swagger
อันนี้นะคะ รอเครื่องดับกัน อันนี้เราค่อยๆหนีบทีละช่อเหมือนตอนเราหนีบผมนะคะ ใครที่ผมแบบผมประมาณเราอะที่ต้องเวลาออกจากบ้านต้องหนีบผมอะค่ะ ก็จะแนะนำแล้วก็มาหนีบชั้นต่อไปกันนะคะ
Rise, rocking trends that hypnotize. Shades on tight, we own the floor. Glitz and glamour, wanting more. Every step a living art. Fashion beats that melt the heart.
นี่อันนี้คือข้างนี้เสร็จแล้วนะคะ แต่ข้างนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ ต่างไหม คือเราชอบมากเลยอะเราคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่เส้นผมเดียวกับเรานะคะ เพราะว่า อย่างเราเนี้ยเวลาจะออกจากบ้านอะมันไม่ใช่แค่ไดร์เสร็จแล้วก็ออกใช่ไหมคะ มันเป็นไดร์หนีบผมอะมันเป็นตรงกลางอะค่ะ มันไม่ใช่แผ่นความร้อน มันไม่ใช่เหมือนที่หนีบผมทั่วไปที่เอาความร้อนมาหนีบอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเป็นแรงมันเป็นลมอะค่ะ ที่เขาเอาเป็นลมร้อนตรงนั้นน่ะ เวลาเราหนีบมันก็จะใช้ความร้อนของลมอะค่ะ แล้วก็มาทำให้ผมตรง จะเรียกว่าเป็น 2 in 1 ได้เลย เพราะว่ามันเป็นได้ทั้งไดร์แล้วก็เป็นได้ที่หนีบผมได้เลย ก็ทำ2ครั้งได้ในทีเดียว ซึ่งประหยัดเวลามาก ปกติเราต้องไดร์ผมก่อนแล้วเราก็ต้องมาหนีบผมเพื่อให้มันตรงแล้วค่อยออกจากบ้าน อันนี้คือเคล็ดลับทำในครั้งเดียวก็คือเสร็จเลยเนี่ยอันเนี้ยได้มาประมาณเนี้ย แล้วเราไปเจอเคล็ดลับมาที่บางคนเขาใช้กันไปแล้วอะเขาบอกว่าหลังจากเราหนีบร้อนปกติเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็ให้เปลี่ยนเป็นลมเย็นแล้วก็หนีบทับได้เลย แต่เดี๋ยวเราจะมาหนีบข้างนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟู <laughs> โอเคมาเริ่มกันทำข้างนี้ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวแบ่งผมก่อน แบ่งผมเหมือนหนีบผมปกติเลยดีกว่าค่ะ มันจะได้หนีบง่ายขึ้นเนาะ
Rhythm rules this flashy place. Swagger drips in style and grace. Fashion fever sets the pace.
เสร็จแล้วนะคะทำสองข้างเสร็จแล้วเพื่อนๆว่าเป็นไงบ้าง <laughs> อันนี้เราแค่หนีบร้อนเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ต่อด้วยหนีบเย็น นี่เราชอบมากเลยอ่ะ บอกตรงๆว่ามันประหยัดเวลาได้จริงๆนะคะ บางทีเราออกจากบ้านเราก็อยากแค่ไดร์ผมแล้วก็ออกเหมือนคนแบบผมตรงทั่วไปอ่ะ ซึ่งบอกตรงว่าเราทำไม่ได้เพราะผมเรามันฟูมาก ทีนี้เราก็ต้องหนีบก่อนทุกครั้งไม่ว่าเราจะมัดผมแบบรวบผมอย่างเงี้ย หรือว่าจะปล่อยผมอะไรเงี้ย ยังไงเราก็ต้องหนีบผมก่อนทุกครั้งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้สปอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันสามารถจบครบในขั้นตอนเดียวอะค่ะ อยากป้ายยาสำหรับคนที่เส้นผมเหมือนกันมากๆ เพราะว่าเราสามารถประหยัดเวลาขึ้นได้จริงๆนะคะ ประหยัดเวลาจากการที่เราต้องมาไดร์ผมด้วยแล้วก็หนีบผมด้วยก็คือเหลือขั้นตอนเดียวเลยนะคะ หนีบตรงกับไดร์ในอันเดียวกัน อย่างนี้ <laughs> ชอบมากเลยสำหรับเราถ้าถามว่าข้อเสียมีไหมอะมีนะคะ มันหนักแต่ไม่ได้หนักถึงขั้นที่แบบถือไม่ไหวอะแต่ว่าถ้าถือนานๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบหนักๆบ้างมันก็หนักอยู่แหละจริงๆ แล้วก็ราคาเพื่อนๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบราคามันแพง แล้วก็สีนี้นะคะ จะบอกว่าสีนี้สวย ถ้าเทียบกับ 2 ตัวที่เขาออกมาก่อนนะคะ เราอะชอบสีนี้ เพราะว่ามันแบบน่ารักเป็นผู้หญิงผู้หญิงอะมันเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อเสียคือมันเนื้อสัมผัสตรงนี้มันด้านๆค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะเลอะง่าย อย่างสมมุติว่าเวลาเราไปแต่งหน้ามาก่อนเนี้ยอะไรเครื่องสำอางจะติดมือใช่ไหม แล้วเราก็มาหนีบผมเลยอะมันก็อาจจะติดเครื่องนี้ได้ ซึ่งถ้าเป็น 2 สีที่เขาออกมาก่อนอันนั้นนะคะ มันคิดว่าจะไม่ติดง่าย เพราะว่ามันเป็นเนื้อสัมผัสแบบลื่นๆที่เราเคลือบมาทำให้มันเงาๆอะค่ะ เราคิดว่าตัวเนี้ยต้องดูแลมากกว่า 2 ตัวก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบสีนี้ก็ไป pre-order ได้ คิดว่าน่าจะยังมี pre-order อยู่ เพราะก่อนหน้านี้เราไปถามสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ เขารับ pre-order นะคะ แต่เขาไม่มีของพร้อมส่ง เราก็เลยไปถาม
Rules this flashy place. Swagger drips in style and grace. Fashion fever sets the pace.
ก็ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือประมาณนี้เลยนะคะ เขาทำให้มันตรงได้จริงแก คุ้มค่ากับเงินที่เสียมาก อยากป้ายยาคนที่เส้นผมเดียวกันมากจริงๆนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยลงไปแล้ว แล้วบอกว่าเออทำทั้งหัวให้ดูหน่อย ตอนนี้ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ได้แบบนี้เลยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย